เนี่ยจริงเนาะป้าที่บ้านเนาะ
อืม เราจะได้กวาดออกน้ำออก
นอน ไม่ตื่นเลย ยายก็เดินออกมาเลยเพราะว่าลืมของด้วยเมื่อคืนนี้
อืม ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ
ลืมขากล้องลืม
ขอบคุณทุกกำลังใจ
ลืมหมดเลย
นะ แล้วเองก็กวาดนะปะดาก็
ว่าจะเสียเรียก
อันนี้คือการล้างบันไดใช่ไหมฮะ
อีก ใช่ค่ะล้างหน้าบริวารด้วยค่ะ
อ๋อ
เพราะข้างบนนี้เก็บเศษไม้เรียบร้อยแล้วเก็บพวกเศษอะไรเรียบร้อยแล้ว ก็คือกวาดเรียบร้อยแล้วเหลือแค่ล้างก้อนเมฆ
เสือพาไปมาแล้วเอฟซีหนุน
อืม
ด้านบน
อืม
เห็นไหมเสือ แต่ว่าฝุ่นเยอะมากเพราะพอ
อืม
เอา
ล้างแล้วก็มันสวยไง
อืม
เพราะเราจะทำตอนเช้าให้เสร็จเลย
เอา
ไป ไป
ทำไงถึงตื่นได้อ่ะ
เอา <laughs> ทำไมเสือถึงตื่นได้หรอ
ก็เรียกไม่ตื่นทำไมรู้สึกตัวได้อ่ะ
โอ้ใบโพเงินโพทองนะฮะเวลาโดน
โอเค ไป
แสงแดด
ทุกคน ไปมุมอื่นบ้างไปถือกล้อง
โอเค
ถือกล้องเข้ามาด้วย
ไหน
เอาเอามาแล้ว สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนค่ะ ตอนนี้บันไดแรกนะคะ เราผ่านมาแล้ว ต่อไปเป็นบันไดที่สอง ขอบคุณนะคะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนด้วย ขอบคุณที่ให้กำลังใจนะคะ
ทำความสะอาดนะตามจุด
อ่าต้องมาได้ก็ไม่ต้องเป็นห่วงนะเพราะว่าเรา
รอบรอบลาน
ดาด้าก็ฉีดน้ำอยู่บันไดลงมานะคะเอฟซี
ถือมาด้วยนะ กดไฮไลท์ไหมคะ โอเค ยาย ยายฝากกดไฮไลท์ให้ช่องไม่ได้เลยสิ
ค่ะ เอาไฮไลท์ใช่ไหม
เออช่องไม่ลา นั่นแหละ
จบแล้วค่ะ สวัสดี หกพัน ท่านค่ะ ขอบคุณนะคะ อย่าลืมกดไลค์ให้ยายด้วยนะคะ คนขยันทำอะไรก็ ไม่น่าเกลียด เอฟ ซี จ๋า เดี๋ยวเราจะไปดูตรงนู้นหน่อย ยายจะพาไปดู รูปหัวใจนะคะ เอฟ ซี หัวใจ เอฟ ซี จ๋าชัดไหม ชัดกดหนึ่ง ไม่ชัดกดสอง ยายจะได้เลิก เอ่อ ลงไลฟ์นะคะ ไม่ชัดกดหนึ่งนะคะ นี่รูปหัวใจอยู่นี่ นี่ไงรูปหัวใจ เอฟ ซี นี่รูปหัวใจที่เสือพาไปปีนทำวันนั้น ดูดอกไม้ โอ้ ดอกคอสมอส คอสมอส คอสมอส กำลังสวยเลยนะ ถ้ามันแฉะแล้วก็เดินเข้าไปไม่ได้ กำลังงามเลยนะคะ ยายก็มีเม็ดมันอยู่เหมือนกัน ยายยังไม่ได้หว่านเลย ของยายเม็ดมีอยู่สองถุงอยู่บ้าน คอดมอด คอดมอด
มีหลายอันเอาไปเก็บรวมๆกัน
เดินหาอะไรเสือ ฮะ เสือเดินหาอย่าง ดูเสือเดินไปเดินมา เอฟ ซี เอ้ย
เมื่อวานจุดนี้ก็เป็นจุดที่ มีทีมงานนะครับตัวเล็กตัวน้อยมาช่วย